สวัสดีค่ะวันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสไปชมละครเวทีเรื่องวิหยาสกรรมมานะคะแล้วก็เกิดคำถามขึ้นในจิตใจของผู้ชมในห้องส่งคนหนึ่งแถวนี้นะคะว่าสำนวนว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองเนี่ยอิเหนาไปว่าอะไรใครแล้วอิเหนาเป็นเองอะไรค่ะแอบบอกวันนี้เรามีผู้ชมในห้องส่งด้วยนะคะ
ตบมือรัว
ก็ถ้าสงสัยกันแล้วไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สำนวนว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองนะคะเกิดขึ้นในตอนที่หลายคนคุ้นเคยน่าจะเป็นอิเหนาตอนที่ทุกคนคุ้นเคยมากที่สุดก็คืออิเหนาตอนที่เราเรียนกันตอนม.ปลายค่ะก็คือศึกกระหมังกูหนิงนั่นเองทำไมมีเสียงนกร้องผ่านไปแปลว่าทุกคนลืมไปแล้วนะคะว่าตอนม.ปลายเราเรียนอะไรกันไปจริงๆแล้วตอนม.ปลายเนี่ยนะคะเราเรียนตอนศึกกระหมังกูหนิงซึ่งอิเหนาเนี่ยไปหลงรักสาวคนหนึ่งชื่อว่าจินตราทำให้ทอดทิ้งคู่มั่นของตัวเองก็คือบุษบาและทำให้เกิดศึกแย่งชิงบุษบากันขึ้นระหว่างวิหยาสกรรมกับจรกาซึ่งมาจากสองเมืองนะคือจรกาเนี่ยมาขอบุษบาก่อนเสร็จแล้ววิหยาสกรรมก็อยากมาได้เหมือนกันก็เลยตามมาขอเหมือนกันแล้วพอไม่ได้ก็เลยก่อศึกสงครามขึ้นค่ะเหตุการณ์นี้ทำให้อิเหนาโดนเรียกไปช่วยรบป้องกันเมืองของบุษบาและทำให้อิเหนาพลั้งปากว่าคนไปก็คืออิเหนาเนี่ยว่าวิหยาสกรรมกับว่าจรกาบอกว่าโอ๊ยไอ้พวกนี้มันจะหลงผู้หญิงอะไรกันนะกันหนาไก่แค่บุษบาเนี่ยมันจะสวยตรงไหนก็แบบโวยวายโวยวายไปแบบอะไรจะมายื้อแย่งกันวุ่นวายไม่ได้เรื่องเลยนี่ก็คือว่าแต่เขานะคะคืออิเหนาว่าวิหยาสกรรมกับจรกานั่นเองแล้วทีนี้อิเหนาเป็นเองคืออะไรแน่นอนค่ะว่าหลังจากเกิดศึกสงครามแล้วอิเหนาในฐานะคนที่รบเก่งมากก็จะต้องโดนเรียกตัวไปแก้ไขปัญหาที่ตัวเองทำเอาไว้พออิเหนาเดินทางไปถึงเมืองดาหาซึ่งเป็นเมืองของบุษบาเนี่ยนะคะก็ไปสู้รบปรบมืออะไรกันโดยที่ไม่ได้เข้าไปในเมืองไม่ได้เห็นตัวบุษบาเลยแล้วก็สู้จนวิหยาสกรรมตายไปส่วนจรกาก็ยังอยู่ในเมืองเพื่อเตรียมตัวแต่งงานต่อไปแน่นอนค่ะว่าหลังรบเสร็จอิเหนาก็ต้องเข้าไปในเมืองแล้วก็ไปแบบว่าเคลมความดีความชอบของตัวเองนะก็ต้องไปไหว้พ่อบุษบาว่าแบบสวัสดีหลานมาแล้วหลานมาช่วยเหลือแล้วนู่นนี่นั่นการศึกสงครามเป็นยังไงก็ต้องไปรายงานพอไปถึงค่ะตามมารยาทเนี่ยท้าวดาหาก็จะต้องเรียกบุษบาซึ่งเป็นต้นเรื่องออกมาสวัสดีอิเหนานึกออกใช่ไหมคือถึงทั้งคู่จะไม่ได้เป็นคู่มั่นคู่หมายอะไรกันแล้วแต่ว่าอิเหนาก็ยังเป็นญาติของบุษบาอยู่ดีพวกนี้มันแต่งงานกันในวงศาคณาญาตินะเหมือนแบบอารมณ์คอนเซปต์เลือดบริสุทธิ์ในแฮร์รี่ยังไงอย่างนั้นเลยนะทีนี้พอบุษบาออกมาไหว้อิเหนาเขามาสวัสดีเนี่ยอิเหนาทันทีที่เห็นบุษบาครั้งแรกถึงขั้นแบบขาดสติเลยก็แบบ โอ้ผู้หญิงคนนี้สวยมากคือช็อกคือจะเป็นลมอะทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นมีน้องชายของบุษบานั่งอยู่บนตักก็เผลอแบบกอดจูบลูบคลำน้องชายบุษบาเผลอท่องกลอนจีบบุษบานู่นนี่นั่นกลางท้องพระโรงที่มีคนดูอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นอิเหนาก็ก่อเหตุการณ์วุ่นวายมากมายทั้งหลายทั้งแหล่เพื่อที่จะแย่งชิงบุษบามาเป็นเมียของตัวเองค่ะดังนั้นนี่ก็เป็นที่มาของคำว่าอิเหนาเป็นเองก็คืออิเหนาไปว่าคนอื่นว่าหลงบุษบาจนทำให้เรื่องราววุ่นวายแต่สุดท้ายตัวเองนี่แหละที่หลงบุษบาที่สุดแล้วก็ก่อเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นจนกระทั่งเรื่องอิเหนาเนี่ยหนาขนาดนี้ค่ะก็คือประมาณว่าทั้งหมดประมาณ ประมาณเนี้ยเป็นเรื่องที่อิเหนาเป็นเองนะคะที่ไปก่อเหตุวุ่นวายเพื่อให้บุษบามาเป็นเมียของตัวเองนี่ก็เป็นที่มาของสำนวนว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองนั่นเองค่ะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อะไรยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะใครมีความเห็นอะไรยังไงหรือว่าอยากให้อธิบายสำนวนไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดชื่นชอบเกร็ดเกี่ยวกับวรรณคดีไทยสนุกๆก็อย่าลืมวรรณคดีไทยไดเจสต์ค่ะเป็นหนังสือเล่มใหม่ของวิวนะคะสามารถซื้อหาได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปแล้วก็ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ทางเว็บไซต์ Go Day Poet มีขายในราคาพิเศษเลยค่ะดูได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะทำสติกเกอร์ไลน์แล้วก็เสื้อขายด้วยค่ะขายของเยอะมาก
แหมขายของทุกงานจริง
ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ค่ะกด subscribe แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆซึ่งอยู่ข้างๆปุ่ม subscribe เพื่อให้มันเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาเลยค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ